อยู่ อยู่ อยู่
โอ้ย ขนลุกพี่น้อง ป๊าด ไปถ่ายคลิปอยู่ไสก็บ่เห็นแบบนี้ ขนลุก
ให้อยู่ อยู่ อยู่ตลอด แน่นอน
ว่าจังไหนเกาะ
อยู่เด้อ อยู่ อีหล่าเอ้ย อยู่ มันอยู่เด้ออีหล่า มันอยู่เด้อนี่ วงไว้ถูกเด้ออีหล่าเอ้ย ไปเอาโลด
สาธุ บ่แม่นปู่บ่นี่
อยู่แล้วนะ
ค่ะ
อยู่แล้วเด้อ นี่อยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วนี่
สาธุ สาธุ สาธุเด้อพี่น้อง
นะ นี่นะ
ค่ะ
โอ้ มานั่งกับปู่ได้ผมเนี่ย
มานั่งอยู่กับปู่จ้ะ
ครับ
มานั่งอยู่กับปู่เลยว่าซั่นนะคะพี่น้อง จะไปไหน เอฟซีโทรมาบ่น้อ
โทรมาอยู่ค่ะ
บ่ โทรมาบ่ขาดสายเลยติ
มาโทรมาบ่ขาดสายเลย
โอ้ เพิ่นโชคดีนะเมื่อวานบ่ครับ
แม่นค่ะ
เพิ่นได้ตำลาว
ตำลาว
ครับ แต่มื้ออื่นมารอลุ้นรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เอาโชคใหญ่บ่มื้ออื่นครับ
เอาโชคใหญ่จ้ะ
ปู่มาบอกแล้ว
ปู่บอกแล้วเมื่อเช้านี้ก็มอบให้
ครับ เพิ่นมอบให้เลย
มอบให้เจ๊ตังแล้วนะคะ
ครับ
บางคนก็อาจจะยังบ่เข้าใจคักนะคะ ว่าเลขหยังเป็นเลขหยัง ก็ให้น้องแอลเป็นผู้เว้าผู้เล่าให้ฟังในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
ปู่เพิ่นมาย้ำตัวใดแน่น้องแอล
เพิ่นมาย้ำ 447 โอ้ 574
574
จ้ะ แล้วก็ 253
253
จ้ะ
มีสองชุดอยู่ครับ
จ้ะ
574 แล้วก็ 253 บอก
จ้ะ
ภูมิเจ้าที่ที่น้องแอลเว้าถึงนี่คือหม่องนี่แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
หม่องนี้เลยพี่น้อง นี่นะท่านผู้ชม เห็นบ่ คือมื้อนี้น้องแอลเพิ่นนั่งอยู่นี่เลยเด้
นั่งอยู่กับปู่
ซ้ำอยู่กับอันเจ้าที่เนาะ แอลเนาะ
จ้ะ
นะคะ ก็คือหม่องนี้เลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดอยากได้โชคก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานให้นำเนี่ย อันนี้ก็คือเอฟซีนะคะ น้องแอลเพิ่นฝากมาให้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตมอบเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ อีกส่วนหนึ่งคือเจ๊ตังบอกว่าให้โอนเข้าบัญชีของน้องนะคะ บางคนเพิ่นกะเพิ่นว่าฝากมาก่อนก็เลยเอามาให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
จะได้กะขอบคุณเอฟซีเนาะ
มาขอบคุณเอฟซีหลายๆ ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าได้จากตำลาวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
มื้ออื่นนี่เอฟซีเพิ่นกะว่าอยู่ ขอให้มันหมานได้บ่น้อมื้ออื่นนี่
ได้แล้วล่ะค่ะ
ฮะ
ได้แล้วล่ะค่ะ
ได้แล้วแม่นบ่
จ้ะ แต่สิเอาไปเดี๋ยวนี้บ่
ฮะ
เพราะว่าพรุ่งนี้หาบ่อยู่ เพราะว่าสิบ่อยู่เลขตำลาว
อ๋อ ลาวมันบ่อันนั้น มันบ่ได้ ลาวนี่บ่เอา ยังบ่เอา
จ้ะ
เพราะว่าลาวนี่มันจะไปวันที่ เขาเจ้าว่าวันที่ 2 มันบ่ออก
มันบ่ออก
แม่น เขาเจ้าเป็นวันหยุดของเขา มันจะไปยาวไปฮอดวันที่ 4 พุ้นเด้ ก็สิประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
บัดนี้มื้อนี้ก็คือ ดีใจกับเอฟซีนะคะ แล้วก็ผู้ใดที่โชคดีจากตำลาวก็เอาเงินมามอบให้น้องแอ๋วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใดที่ได้เบอร์โทรไปก็ให้โทรหาน้องแอ๋ว
จ้ะ
ก็ให้น้องแอ๋วเป็นผู้บอกเลขที่บัญชี
จ้ะ
แม่นบ่คะน้องแอ๋ว
ตอนนี้หนูอยากให้โทรมาแบบว่า เพราะว่าเฮาโทรมาตลอดกะบ่ได้เนาะ เพราะว่าบางครั้งหนูกะทำในตรงนี้อยู่
ค่ะ
บริเวณนี้อยู่
มันบ่ได้พักเนาะ
มันไม่ได้พักจ้ะ
ค่ะ
อยากให้โทรตอน 2 โมงเช้าถึง 3 โมงเช้าเด้อจ้ะ
เอาแค่ 1 ชั่วโมง
ค่ะ เพราะว่าคืนนี้หนูก็สินั่งทำพิธีทั้งคืน
ค่ะ
กะบ่อยากให้มาโทรมารบกวน
ค่ะ
ตอนทำพิธี
ค่ะ
หาเพิ่นเปลี่ยนเลขโตใหม่ อาจจะบ่รู้เรื่อง นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้
ให้ตามตัวเลขที่ให้ไป
ให้ไปแล้ว
มื้อเช้านี้
มื้อเช้านี้แล้ว
ค่ะ
ให้ไปตามที่เลขให้มื้อเช้านี้นี่แล้ว
ก็หมายความว่าคือน้องแอ๋วก็คือเฮามีเวลาอีกคืนหนึ่ง
ค่ะ มีเวลาอีกคืนหนึ่ง
ก็คือบ่อยากให้หลายๆ ท่านน่ะ ที่อยากเฮ็ดบุญนำน่ะ ก็คืออย่าฟ้าวโทรมา
จ้ะ จ้ะ
เอาจั่งซี้ เดี๋ยวแอดเจ๊ตังสิแอดไลน์อันกลุ่มไว้ให้แล้วบัดนี้สิดึงเข้าไปในกลุ่มเนาะ
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญหรือว่าผู้ใดอยากได้ตัวเลขน้องแอ๋ว เดี๋ยวเจ๊ตังสิส่งเข้าไปในกลุ่มให้เขาดีบ่
ดีค่ะ
เพราะว่าสมมติว่าอยากได้เลขที่บัญชีก็สิส่งเขาให้เลย
ค่ะ
เอาจังซั่นก็ได้แต่ว่าเฮาสิโชว์อยู่นี่มันจะบ่เหมาะนะพี่น้อง
ค่ะ จ้ะ
นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไลน์ไว้ให้ ให้ทักมาซะก่อน
ค่ะ
เอาเฉพาะผู้ที่อยากแบ่งปันแนวทางของน้องแอ๋วนะคะ อยากได้แนวทางของน้องแอ๋วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็สิประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้โทรมาในเวลาวันที่ วันนี้เนาะ
วันนี้
ให้โทรมาตอนใดนี่ คันว่า 3 โมงก็นับจากนี้มันก็บ่ได้โทรแล้ว
คันหนูอยากให้โทรมายามตอนเช้าจ้ะ
อ๋อคือตอนนี้ก็บอกว่าอย่าฟ้าวโทร
ตอนเช้า อย่าฟ้าวโทรจ้ะ
อ๋อ
โอ้ แสดงมื้อนี้จะทำพิธี
พรุ่งนี้เช้า เพราะว่าหนูซื้อของมาหลายอยู่ เพราะว่าหนูจะทำพิธีถวายเพิ่นอยู่
ครับ
ตอนเช้า บัดนี้ล่ะจังสิ หาเพิ่นเปลี่ยนเลขตัวใดก็จังสิโทรลงไปหาเจ๊ตังค่ะ เจ๊ตัง
ตอนเช้าถ้าอันไหว้เพิ่นบ่
จ้ะ ตอนเช้า เพราะว่าหนูค่ะ มันที่นี่หนูก็เลยว่าซื้อของมาหลายแล้ว หนูถวายเบิดแล้ว มาลัยก็ถวายแล้วเรียบร้อยนะคะ อีหยังของก็ถวายเรียบร้อยแล้ว รอให้หวยออก จะได้ถวายผลไม้เพิ่นค่ะ
ก็รอว่าหวยสิออกตัวใด มันสิเข้าบ่ สิ
มันสิเข้าบ่
ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆ ตอนนี้คือบ่อยากให้เอฟซีโทรมาหลาย มันบ่ได้มีสมาธิแม่นบ่
แม่นค่ะ
เดี๋ยวตั้งไลน์กลุ่มให้น้องแอ๋วก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาขึ้นไลน์กลุ่มแล้ว บัดนี้จังผู้ใดอยากได้ตัวเลขหรือใผอยากทำบุญ จังส่งเข้าไปในกลุ่มเอาเนาะ
ค่ะ
เขียนไอดีไลน์ให้เด้อ เดี๋ยวสิดึงอันกลุ่มน้องแอ๋วให้ ST3251 เพราะว่าน้องแอ๋วสิบ่ เจ๊ตังเคยบอกอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาลงเบอร์โทรไปนี่เฮาก็ต้องรับ
ได้รับจ้ะ
แต่ว่าน้องแอ๋วหัก บางเทื่อมันต้องนั่งสมาธิจังซี่ จ้ะ แม่นบ่
แม่นค่ะ
บ่ได้พัก
ไม่ได้พักค่ะ ต้องได้ทำนำเพิ่นอยู่ตลอด คันสมมุติว่าถ้าเฮาบ่ได้ไปไสคือได้ทำนำเพิ่นอยู่ตลอดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าสิไปไสจังซี่ คือเฮาสิหามื้อใดว่างๆ สิไปนะคะ ต้องทำในเวทีนำเพิ่นตลอด
ค่ะ
ถ้าโทรต้องโทร 2 โมงเช้าถึง 3 โมงเช้านะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจังสิได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเขาจะโทรมาขอนะคะ
ตอน
ถ้าจะ ตอนนี้ก็หนูอยากให้
ให้ระงับซะก่อน
ให้ระงับซะก่อน เพราะว่าให้ติดตามนำเจ๊ตังเลยที่หนูปล่อยให้
คือหลังเลขออกจังโทรมา
ค่ะ
ให้เบิ่งในคลิปก่อนบ่
ค่ะ ให้เบิ่งในคลิปก่อน
อันถ้าแม่นว่าบางคนเขาเจ้าก็สิเข้าใจเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าน้องแอ๋วนี่เพิ่นต้องนั่งสมาธิพี่น้อง เพื่อที่ว่าสิได้ตัวเลขมาฝากเอฟซี
จ้ะ
แล้วก็อยากให้ได้โชคสุคน
ค่ะ
นะคะ
ต้องได้นั่งคุยกับปู่ตลอด
ค่ะ
ภายในคืนนี้บ่ครับ
ไม่ภายในคืนนี้ คืนนี้ก็จะมานั่งอยู่หม่องนี้
นั่งอยู่นี่บ่
จ้ะ
ป๊าด
นั่งคุยกับปู่เลย
โมงจักยามนี่แอ๋ว
ดึกอยู่แล้วจ้ะ เมื่อคืนนี้เขาโทรรับแล้วก็โทรนั่งบ่ได้โดน ก็เลยปล่อยวางกับเพิ่นซะ ก็เลย
ครับ
รับโทรศัพท์เพิ่น
ครับ
มีเอฟซีว่าอยู่ โอ้ย เจ๊ตัง ถ้าเกิดอย่างนี้ น้องแอ๋วจะไม่ได้พักผ่อนนะ <laughs> แม่นอีหลีเนาะ
แม่น บ่ได้พักผ่อน
สรุปแล้วโค้งสุดท้ายที่ปู่เพิ่นมาย้ำมีตัวใดแน่ก็ครับ
มีอัน 47 5 โอ้ 574
574 ครับ
ตัวเลขนะคะ ก็เดี๋ยวย้ำตัวเลขเป็นโค้งสุดท้ายก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้จะเป็นเลขหยังคะน้องแอ๋ว ย้ำคือเก่าบอกความฝันแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ความฝันในคืนแรกเลยเนาะ
ค่ะ คืนที่สองมาจุดขออันนำเพิ่น
ครับ
ได้ 253
253
ค่ะ 253
ที่น้องแอ๋วบอกว่าเพิ่นมาโยนเงินให้ไหมครับ
โยนเงินให้ตลอดนะ
ครับ
โยนเงินให้เทื่อแรกน้องแอ๋วบอกว่า ตัวนี้ได้เนาะค่ะ
ค่ะ
574 แม่นบ่
ค่ะ 574 โยนให้ 574 บาท
เพิ่นว่าจังใดก็ค่ะตอนนั้น
เพิ่นหันหลังโยน เอาเงินไป 574 บาทเด้อ 574 บาทเอาไปโลด
ครับ
เพิ่นว่า
เอาเงินไปโลดว่าติ
ก็เลยรับไว้ เอามืออุ้มไว้
ได้รับอยู่แม่นบ่ค่ะ
ได้รับอยู่จ้ะ
อันนี้คือฝันครั้งแรก
ค่ะ
แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ปกติเพิ่นก็มาโยนเงินให้ตลอดจังซี่บ่ครับ ที่มีโชคลาภ
มาโยนเงินมาให้ตลอด แต่ก็มีโชคลาภขึ้นมา
ครับ
ก็ถืกมาทุกงวด แต่ว่าตอนนั้นก็เพราะว่ามีเอฟซีติดตามเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้เจ้าของก็ซื้อแต่เจ้าของเอง เจ้าของก็ซื้อผลไม้อีหยังมาบูชาเพิ่นอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ถ้าเจ้าของถืกในงวด จะถืกหน่อยถืกหลายผู้ข้าก็เอาผลไม้มาถวายเพิ่นอยู่แล้ว
ถูกมาทั้งหมดเท่าไหร่นะ เก้างวด
เก้างวดแล้วค่ะ
เก้างวดติด
เก้างวดติดแล้ว
แต่ว่าพี่น้องก็ต้องเข้าใจด้วย แอดนี่คือบ่ได้ฮู้ว่าไผถืกจักงวด แต่ว่าเพิ่งมาเจอแอ๋วในหลังๆนี่ ก็เลยมาทายเป็น ถือว่าเป็นงวดแรก
ค่ะ
แต่ว่าน้องนี่ถืกมาประมาณเก้างวดติดที่เพิ่นสื่อสารกับเจ้าที่ได้ บัดนี้นั่นคือน้องแอ๋วบอกว่าฝันต่องวดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพิ่นว่าโยนเงินให้ 574
จ้า
คืนที่สอง ย้ำคืนที่สองให้นะคะ
คืนที่สองเพิ่นให้เลขสองตัวจ้ะ
ครับ เป็นตัวใดนะครับ
80 กับ 52 จ้ะ
80 กับ 52
80 กับ 52
ค่ะ
อันนี้ก็โยนเงินให้คือกันบ่ครับ
ค่ะ โยนเงินให้คือกัน
80 บาท
ค่ะ
กับ 52 บาท
ค่ะ
ตรงกับเลขธูปพอดีนะครับเนี่ย
ค่ะ
จุดธูปขอเพิ่นก็ได้ 253
จ้ะ
ค่ะ
มีแค่นี้ครับ แม่นบ่ครับน้องแอ๋ว
จ้ะ มีแค่นี้จ้ะ
อันนี้เป็นเลขธูปเนาะครับเนาะ 253
จ้ะ
มาจุดขอกับปู่ ตัวเลขสองตัวนี่น้องแอ๋วมักตัวใดครับ 80 กับ 52
มัก 52 จ้ะ
มัก 52 ครับ พอสิได้วงกลมให้เอฟซีนะครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ เพิ่นเน้นให้ 52 นะครับ นี่แค่นี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขแนวทาง
ค่ะ
ครับ จะมื้อแลงเพื่อจังไดน้องแอ๋วจะโทรบอกอีกทีหนึ่งบ่ครับเพื่อปู่เพิ่นมาเข้าฝันมาบอกใหม่สิบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าภายในคืนนี้ก็ต้องได้นั่งสมาธิซะก่อน
ค่ะ
ครับ นั่งคุยกับปู่ซะก่อน
ค่ะ
สำหรับตัวเลขของน้องแอ๋วก็มีหลายชุดนะครับ อ่ะ โชว์ให้เอฟซีเบิ่งนะครับน้องแอ๋ว อ่ะ ถูกต้องมาสำรวจเบิ่งกันนะครับนะ แม่นแน่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
อันนี้จะเป็นงวดที่ 10 บ่
ค่ะ
งวดที่ 10 ครับ เพราะว่าน้องแอ๋วเพิ่นโชคดีมาเก้างวดแล้วนะครับ เนี่ย ลืมเขียนวันที่
ลืมเขียนวันที่
นั่นนะครับ
เขียนซะก่อนซะนะ
รัฐบาลไทยนะครับ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ พรุ่งนี้รวยเด้อครับเด้อ พรุ่งนี้นะครับ
ตัวที่ว่าน้องแอ๋วให้เน้นนะคะ
สีวงกลมสีแดง
เมื่อเช้านี่บอกเจ๊ตังอัน 74 กับ 53 นี่เอาบ่
เอาค่ะ
ฮะ
เอาอยู่ค่ะ 74
ที่ว่าสองตัวนะเพิ่นเน้น
อ๋อ นี่นะ เพิ่นตัดอยู่ถ่ายนี่ไหม
เอาอันนี้วงนะสีแดง เพราะว่าเมื่อเช้านี่เพิ่นเน้นสองตัวนี้นะ
74 กับ 53
เออ
ครับ
นั่นล่ะ
ตัดสองตัวนะครับเนาะ เพิ่นให้สามตัว เฮามาตัดสองตัวเด้อครับเด้อ
ครับ แขนๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเอฟซีบอกเมื่อเช้านี่ก็ว่าหลายอยู่จักหน่อย บัดนี้ก็คือ จะเน้นแค่สองชุดนี้เท่านั้นแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
สองชุดนี้นะคะ มันก็จะมี 574 กับ 253
ค่ะ
อันสองตัวนี้เพิ่นให้มา 80 กับ 52
จ้ะ
สองชุดนี้ก็คือตัดเลนเอาแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ ตามนี้นะคะท่านผู้ชม มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะน้องแอ๋ว เพิ่นสั่งไว้จังใดบ่น้อ
เพิ่นอยากขอเลขลาวอยู่ เพิ่นว่าวันจันทร์
วันจันทร์เพิ่นบ่ขายเด้ เพิ่นบ่ปล่อยเด้
ค่ะ แต่ว่า
เพิ่นบอกว่าจังไดก็บ่มระงับวันนั้นซะก่อนแม่นบ่
ค่ะ
มันน่าจะเป็นวันอันนั้น มันเป็น
น่าจะเป็นวันพุธ
วันพุธวันที่ 4 นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยมาเอาได้ไหม มันนานเนาะ
นาน
กลัวเอฟซีจะลืม
นะคะ
ค่ะ ผู้ใดที่ได้อยากได้ตำลาวก็เอาให้คือเก่าแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ ให้
เดี๋ยวให้เจ๊ตังมาถ่ายอีกคือเก่าแม่นบ่
ค่ะ
ให้งวดแรกตรงเป๊ะเลยบ่ครับ
ตรงเป๊ะเลยจ้ะ เมื่อคืนรับสายบ่หวาดบ่ไหว
ครับ
จนได้ระงับโทรศัพท์ไว้
<laughs> ครับ เอฟซีหลายนะครับเนาะ
เดี๋ยววันนี้คันผู้ใดที่แบบว่าน้องแอ๋วบ่มีเวลา ก็เลยว่าสิตั้งกลุ่มให้น้องแอ๋วนะคะ พี่น้อง ไอดีไลน์มาตรงนี้เด้อ S เล็ก T เล็ก ขยายให้เพิ่นในบุญธรรม เพราะว่าให้เพิ่นเข้าไปในกลุ่มแล้วจังเอาตัวเลขแบ่งปันเพิ่นไป S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ
อ่ะ เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภ
S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ
ของน้องแอ๋วนะครับ
ไอดีไลน์เนาะ นี่ ขนลุก
ให้อยู่ อยู่อยู่ได้หรอ แน่นอน
ว่าจังไหนเกาะ
อยู่เด้อ อยู่ อีหล่าเอ้ย อยู่ มันอยู่เด้ออีหล่า มันอยู่เด้อนี่ วงไว้ถูกเด้ออีหล่าเอ้ย ไปเอาโลด
สาธุ บ่แม่นปู่บ่นี่
อยู่แล้วนะ
ค่ะ